มาแล้วโค้งเตะปัดได้ครับ
ปาดมาเสาสองแล้วแปรโอ้โห
แล้วดูจังหวะกิตติศักดิ์โฮชินแล้วยิงลูกเดียวโอ้โห ยังโชว์ super save ได้ครับโอ้โหยิงอย่างสวยครับกิตติศักดิ์ เจสซี่เคอร์แรนดวลกับชัดชัยแล้วยิงลูกนี้ยังปัดไว้ได้แล้วบอลออกหลังไปเลยครับโอ้โหครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ ดูรูนเปิดเข้ามาแล้วโขกลูกนี้ยังปัดข้ามคานครับเป็นอีกเดโต้ครับโอ้โหครับลูกนี้โชว์ super save สุดสวยเลยครับ
นี่สวยมากครับเจริญศักดิ์ปาดมาเสาสองแล้วแปรโอ้โห โอ้โหบรรพบุรุษเซฟมาอีกแล้วครับ
จะโยกหนีและยิงลูกนี้โอ้โหต้องออกแรงเซฟเลยครับบอลยังไม่ออกด้วยเปิดเข้ากลางมาทีนึงแล้วก็โล่งๆจับตอกส้นลูกนี้โอ้โหยังโอ้โหตามมารับไว้ได้ครับ